จุ่มเรียบซัว สวัสดีพี่พี่น้องชาวกัมพูชาแล้วก็ทักทายพี่พี่ที่น่ารักทุกคนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ย HONGTAE STYLE comeback กลับมาทำคลิป reaction มารับชมคลิปร่วมกับพี่ๆชาวกัมพูชา และพี่ๆที่น่ารักทุกคนแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่อาจจะดูเศร้าเสียใจแล้วก็ อาลัยต่อการจากไปของทุกๆคนนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่พี่ๆเขาแนะนำมา ซึ่งเป็นการท่องเที่ยว เป็นท่องเที่ยวช่วงสั้นๆของคนไทย TikToker ชาวไทยนะครับคุณเอเวอเรสต์นะครับ
จากโรงเรียนเปลี่ยนเป็นคุกที่โหดร้ายที่สุดในโลก ความโชคร้ายของคนหลายหมื่นราบที่พื้นสี่สิบปีไม่เคยจางหายคุกตวลสเลงประเทศกัมพูชา
ที่ได้ไปเที่ยวที่คุกตวลสเรงซึ่งเป็นคลิปที่ เป็นเรื่องราวของยุคของเขมรแดง
ตอนนี้พี่วาก็มาถึงที่คุกตวลสเลงแล้วนะคะดูภายนอกก็เหมือนกับอาคารเรียนทั่วไป
ที่เกิดขึ้น สร้างความโศกเศร้าให้กับพี่ๆชาวกัมพูชานะครับคลิปนี้ HONGTAE STYLE ดูเพื่อการศึกษาแล้วกันเนาะ
แต่เดิมที่นี่เป็นโรงเรียนมัธยมจนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เขมรแดงได้เปลี่ยนโรงเรียนแห่งนี้เป็นคุกเอสยี่สิบเอ็ดเพื่อใช้เป็นสถานที่รีดไถคำสารภาพพอรีดไถสำเร็จก็จัดการพวกเขา
ถ้ามันไปกระทบจิตใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราไปชม ขอบคุณคลิปจากพี่เอเวอเรสต์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ส่งเข้ามาดูด้วยเขาบอกว่ามีสามตอนนะครับก็ประมาณ
พอเข้ามาก็จะเจออาคารแรกเราก็จะเจอป้ายนะห้ามยิ้มห้าม
สามนาทีเป็นคลิปที่เขาเล่าสั้นๆเนาะ
ที่ที่เรา
ถ้าใครยังไม่ดูมาดูพร้อมกันนะครับผม ไป
จากโรงเรียนเปลี่ยนเป็นคุกที่โหดร้ายที่สุดในโลก ความโชคร้ายของคนหลายหมื่น ราบที่พื้น สี่สิบ ปีไม่เคยจางหาย คุกตวลสเลงประเทศกัมพูชา
สี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ตอนนี้พี่วาก็มาถึงที่คุกตวลสเลงแล้วนะคะดูภายนอกก็เหมือนกับอาคารเรียนทั่วไปนะ
ตวนสเรงคุกตอนสเรง
แต่เดิมที่นี่เป็นโรงเรียนมัธยมจนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
เป็นโรงเรียน
เขมรแดงได้เปลี่ยนโรงเรียนแห่งนี้เป็นคุก เอส ยี่สิบเอ็ด เพื่อใช้เป็นสถานที่รีดไถคำสารภาพ พอรีดไถสำเร็จก็จัดการพวกเขา
พอเข้ามาก็จะเจออาคารแรกนะเราก็จะเจอป้ายนะห้ามยิ้มห้ามหัวเราะสถานที่ที่เราต้องสำรวมมากๆ
โอ้น่าเศร้านะ
หากเขมรแดงถามว่าทำอาชีพอะไร แล้วเป็นปัญญาชนเช่นนักศึกษาครู หรือใส่แว่นดูมีความรู้
อืม
ก็จะถูกจับมาขังอยู่ที่นี่
โอ้
อย่างห้องที่พี่วายืนตรงนี้นะคะ
โหดร้ายจริง
น่าจะเป็นห้องขังเดี่ยวค่ะ เพราะว่าดูจากรูปภาพนะ ซึ่งพี่วาขออนุญาตไม่ถ่ายภาพให้ดู อาจจะเห็นได้ว่ามีกล่องเหล็กแบบนี้นะคะ ซึ่งสมัยนั้นนะคะ ใช้เป็นกล่องขับถ่าย ใครทำหกเลอะเทอะนะคะ
โอ้ไปขับถ่ายแบบขาย
ก็จะมีการโดนลงโทษ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด
และนี่คือกฎ สิบ ข้อของนักโทษคุกตวลสเลง
ในตอนแรกนะครับ ตอนต่อไปเป็นตอนที่สอง
กฎสุดโหดในคุกตวลสเลงกัมพูชาความบ้าคลั่งของกลุ่มเขมรแดง
กฎสุดโหด
การเปลี่ยนแปลงชีวิตคนนับล้าน
ที่อ่านนะคะ ก็รู้สึกว่ากฎนี้มีความย้อนแย้งอยู่เหมือนกัน คือเราห้ามโกหก ห้ามเสแสร้ง ห้ามแสดงความเห็น ถ้าเกิดเราถูกทำโทษ ห้ามร้องแสดงความเจ็บปวด
กฎเยอะมากอะ
นอกจากกฎ สิบ ข้อนี้ยังมีกฎอีกมากมายที่ไม่ได้ระบุ เช่น เวลานอน ถ้านักโทษคิดจะเปลี่ยนท่านอน ต้องขออนุญาตผู้คุม ถ้าจะใช้ห้องน้ำก็ต้องขออนุญาต ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้คุมก็จะถูกทำร้าย
หลังจากที่เขมรแดงจับเขามานะคะก็จะมีการถามประวัตินะคะ
สุดยอดจริงๆนะความโหดร้ายของมนุษย์เราเนี่ย
แล้วก็ให้ถ่ายรูปจากนั้นนะคะ ก็นำเขาไปเปลี่ยนชุดนักโทษ ก่อนที่จะเริ่มการทรมาน ไม่มีข้อมูลบอกนะคะ ว่าเขียนเพื่ออะไร
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะไปสักครั้งนะฮะที่นี่เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
เขมรแดงจะจับคนที่คิดว่าเป็นกบฏต่อชาติมาขังไว้ที่นี่ คาดว่าในระยะเวลาเกือบ สี่ ปี มีคนถูกขังที่นี่เกือบ สองหมื่น
โอ
คน แต่มีผู้รอดชีวิตไม่ถึง
้สองหมื่นคน
สิบ คน
วางสังเกตดูก็คือมีทุกเพศทุกวัยไม่ได้รับการยกเว้น
และนี่คือห้องขังของผู้ที่รอดชีวิต
คือตายเป็นหมื่นนะ ต่อไปนะครับตอนที่สามละนี่จบตอนสอง
คุกที่ไม่มีประตูทางออกใครอยากออกต้องสิ้นลมหายใจแต่ทำไมกลับมีผู้รอดชีวิตเรายังอยู่กันที่คุกตวลสเลงประเทศกัมพูชา
พี่เอเวอเรสต์เขาเล่าได้ดีมาก มีผู้รอดชีวิตด้วยนะฮะ
น่าจะเป็นตึกที่แบบน่ากลัวที่สุดเพราะว่ามีการเอาลวดหนามคลุมทั้งตึก
ในระยะเวลาเพียงสี่ปีมีนักโทษถูกขังและจากไปในคุกแห่งนี้ราว สองหมื่น คนและมีผู้รอดชีวิตไม่ถึงสิบคน
ห้องนี้ไปจนถึงริมสุดเขามีการเจาะผนังให้สามารถที่จะเดินถึงกันได้
โดยหนึ่งในผู้ที่รอดมาได้เพราะเขามีความสามารถในการซ่อมเครื่องพิมพ์ดีดส่วนอีกคนรอดมาได้เพราะเขมรแดงต้องการให้วาดภาพเหมือนของผู้นำขณะนั้นนั่นก็คือพลพต
อ๋อ วาดภาพกับซ่องภาพภาพพิมพ์ดีด
นะคะก็ยังมีโซ่
ซ่อมเครื่องพิมพ์ดีด
มีคราบสีแดงนะคะอยู่ที่บริเวณพื้นอยู่เลย
พวกเขาได้เล่าให้ฟังว่าอาหารในคุกคือน้ำข้าวต้มที่ไม่มีเม็ดข้าวสองทัพพีและโปรตีนที่หาได้คือหนูจิ้งจกและแมลงสาบตามกำแพง
เป็นหนึ่งในห้องของคุณชูเมนะคะที่
คือมันต้องสู้เนาะเพื่อความ
รอดชีวิต
ความเลวร้ายไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ที่คุกแห่งนี้แต่ระยะเวลาสี่ปีคนกัมพูชาถูกสังหารนับล้าน
อยู่รอด
ด้านบนตรงนี้
นับล้านเลย
จะมีคราบแดงๆนี่เห็นไหมคะตรงนี้ก็มีคือที่มองนี่คือมองหาคนนะคะว่ามีคนอยู่ด้วยหรือเปล่าแต่ไม่มีเลยนะคะออกดีกว่าเพราะว่า กลิ่นค่อนข้างแรงจริงๆ
ยังมีกลิ่นของ
และ
นะคะ
คาวเลือดอยู่นะ
ที่นี่คือทุ่งสังหาร
โอ้ ต้องบอกว่าได้ดูแค่สาม อีพีนี้ผมก็รู้สึกหดหู่แล้วก็รู้สึกแบบ
จากโรงเรียนเปลี่ยนเป็นคุกที่โหดร้ายที่สุดในโลกความโชคร้ายของคนหลายถูกลากที่พื้นสี่สิบปีไม่เคยจางหาย
สะเทือนใจเศร้าอยู่ในใจนะครับมันเป็นเรื่องราวที่
คุกตวนสเลงประเทศกัมพูชา
ผมพอทราบอยู่บ้างว่ามันเป็นเรื่องของความโหดร้ายเป็นเรื่องของความขัดแย้งของเขมรแดง
ตอนนี้พี่วาก็มาถึงที่คุกตวลสเลงแล้วนะคะดูภายนอกก็เหมือนกับอาคารเรียนทั่วไป
แล้วก็จับผู้ ผู้ประชาชนชาวกัมพูชามาอยู่ที่นี่
แต่เดิมที่นี่เป็นโรงเรียนมัธยมในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
คนยิ่งถ้าใครเป็นพวกแพทย์เป็นหมอเป็นอะไรเงี้ย
เขมรแดงได้เปลี่ยนโรงเรียนแห่งนี้เป็นคุก เอส ยี่สิบเอ็ดเพื่อใช้เป็นสถานที่รีดไถคำสารภาพพอรีดไถสำเร็จก็จัดการพวกเขา
เป็นคนที่มีความรู้เนี่ยโดนจับฆ่าหมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็น
พอเข้ามาก็จะเจออาคารแรกเราก็จะเจอป้ายห้ามยิ้มห้าม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นละเมื่อสี่สิบ กว่าปีกับห้าสิบปีแล้วนะครับสำหรับประเทศกัมพูชานะครับก็สูญเสีย
หัวเราะสถานที่ที่เราต้องสำรวมมากๆ
หากเขมรแดงถามว่าทำอาชีพอะไรแล้วเป็นปัญญาชนเช่นนักศึกษาครูหรือใส่แว่นดูมีความรู้ก็จะถูกจับมาขังอยู่ที่นี่
หลายๆอย่างไปมากเลยนะครับในช่วงนั้นๆนะสูญเสียทั้งประวัติศาสตร์สูญเสียทั้งคนที่เก่ง สูญเสียทั้ง
อย่างห้องที่พี่วายืนตรงนี้นะคะน่าจะเป็นห้องขังเดี่ยวค่ะเพราะว่าดูจากรูปภาพนะคะซึ่งพี่วาขออนุญาตไม่ถ่ายภาพให้ดูจะเห็นได้ว่ามีกล่องเหล็กแบบนี้นะคะซึ่งสมัยนั้นนะคะใช้เป็นกล่องพักไข่ใครทำหกเลอะเทอะนะคะก็จะมีการลงโทษของห้องโรงเรียน
เรื่องของประชากร รวมไปถึง ความโศกเศร้าที่มันเกิดขึ้นถึงปัจจุบันนี้นะครับความโหดร้ายที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความโหดร้ายที่ ที่ต้องบอกว่ามากที่สุดนะครับผมดูแล้วยังรู้สึกแบบมันมันมัน
และนี่คือกฎสิบข้อของนักโทษคุกตวลสเลง
จุกในใจเลยนะครับก็ ถ้ามีโอกาสนะครับHONGTAE STYLE มีโอกาสก็จะแวะไปไปเที่ยวชมที่นี่นะครับ
กฎสุดโหดในคุกตวลสเลงกัมพูชาความบ้าคลั่งของกลุ่มเขมรแดงการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนนับล้าน
ก็ขอบคุณคลิปจากพี่เอวาเรสด้วยที่นำเสนอสิ่งดีๆแล้วก็ เราได้รับชมประมาณนี้สั้นๆแต่เราก็ได้รับรับรู้ถึงความ
ที่อ่านมาก็รู้สึกว่ากฎนี้มีความย้อนแย้งเหมือนกันคือเราห้ามโกหกห้ามเสแสร้งห้ามแสดงความเห็นถ้าเกิดเรา
โศกเศร้าเสียใจและความทรมานที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับก็คลิปนี้คงพูดอะไร
ถูกทำโทษ ห้ามร้องแสดงความเจ็บปวด
ที่มันมากกว่านี้ไม่ได้
นอกจากกฎสิบข้อนี้ยังมีกฎอีกมากมายที่ไม่ได้ระบุเช่นเวลานอนถ้านักโทษคิดจะเปลี่ยนท่านอน
ก็เสียใจแล้วก็ขอให้ เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นที่ไหนอีกต่อไปนะครับก็ประมาณนี้กันนะครับก็เจอกันนะครับก็ทุกคน
ต้องขออนุญาตผู้คุม ถ้าจะใช้ห้องน้ำก็ต้องขออนุญาต ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้คุมก็จะถูกทำร้าย
ไว้มีคลิปใหม่คลิปใหม่อยากให้ผมดูก็ส่งมาได้นะครับเพิ่งกลับมาจากเที่ยวก็มาเจอคลิปนี้ก็ถือว่าหดหู่พอสมควรก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
หลังจากที่เขมรแดงจับเขามา